สิเนหา
สิเนหาเนี่ยแปลว่ายางใยที่เหนียวมากใครจะไปแยกธาตุดินน้ำไฟลมออกจากกันได้ไหมคะ เพราะเหตุว่ามีธาตุน้ำที่เกาะกลุ่ม ธาตุทั้งสามคือธาตุดินธาตุไฟธาตุลมไม่มีทางที่จะแยกออกและเมื่อเป็นสภาพที่เกาะกลุ่มนะคะสิ่งที่ปรากฏก็ปรากฏแข็ง หรืออ่อนเย็นหรือร้อนตึงหรือไหวแต่ส่วนที่เกาะกลุ่มธาตุทั้งสามนี้ไว้ก็ไม่ได้ปรากฏเพราะฉะนั้นจะเห็นความเยื่อใยยางใยที่เหนียวแน่นมากเพราะฉะนั้นคนไทยก็ใช้ในความหมายที่ว่าเป็นความรักใคร่ความผูกพัน ยางใหญ่ เยื่อใหญ่ เหนียวแน่นแค่ไหน ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ารู้ว่ายากแสนยากที่จะละโลภะเพราะว่าโลภะติดข้องในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเห็นจะได้ยินจะได้กลิ่นจะลิ้มรสจะ กระทบสัมผัสคิดนึกก็คิดนึกในเรื่องที่พอใจที่จะคิด คิดแล้วโกรธพอใจไหมคะ กำลังโทสะเกิด มีความพอใจหรือเปล่าในโทสะที่เกิด ถ้าไม่พอใจโทสะก็เกิดไม่ได้ มีฉันทะแต่ไม่ใช่โลภะ ฉันทะที่จะโกรธ ถ้ารู้จริงๆนะคะว่าไม่ดีก็อย่าโกรธสิ แต่ว่าใครจะยับยั้งฉันทะได้ ในเมื่อฉันทะพอใจเวลาโกรธนะคะบางคนโกรธมากแล้วก็แสดงกิริยาอาการที่คนอื่นคงจะกลัวคิดว่าถ้ามีกิริยาอาการที่โกรธอย่างนี้คนอื่นก็คงจะไม่ทำสิ่งที่ เราไม่อยากให้เขาทำ แต่ว่าขณะนั้นนะคะที่โกรธคือฉันทะพอใจ ที่จะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่โลภะไม่ใช่ความติดข้อง เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนี่นะคะคือน้อมไปสู่อริยสัจธรรม คือสิ่งที่มีจริงๆเพราะเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปแล้วก็ไม่เหลือเลย จนกว่าสามารถที่จะรู้ว่าแล้วทำไมถึงจะหยุดได้ในเมื่อใครก็ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาธรรมะที่เกิดว่าไม่ให้เกิดไม่ให้เป็นอย่างนี้ ไม่มีใครสามารถที่จะมีอำนาจใดๆที่จะไปหยุดยั้งธรรมนิยามะความแน่นอนที่จิตเกิดขึ้นก็จะต้องรู้สิ่งที่ปรากฏธรรมนิยามะคือเมื่อจิตเกิดแล้วก็ดับไปก็จะต้องมีสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อไม่มีใครไปยับยั้งได้แต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจถูกว่าไม่ใช่เรา มีจริงๆเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยชั่วคราวแล้วก็หมดไป เพราะฉะนั้นการฟังทั้งหมดค่ะตัวอย่างในอดีตที่เห็นความคิดของแต่ละคนซึ่งไม่ทราบเป็นใครในสมัยไหนอาจจะเป็นผู้ที่กำลังนั่งฟังธรรมะขณะนี้ก็ได้ ถึงความตระหนี่ แม่บ้านบางคนเนี่ยค่ะ ถึงกับเอาข้าวที่อยู่ในหม้อที่ตั้งไฟออก ด้วยความตระหนี่ เห็นไหมคะ สารพัดอย่างที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นบิดาของมัทธกุณฑลี ลูกป่วยหนัก ไม่ได้รักษาแต่พาออกไปข้างนอกจะได้ไม่ให้คนเห็น
ทรัพย์สินในบ้าน
ค่ะเห็นไหมคะ รักลูกหรือรักทรัพย์สิน และโลภะความติดข้องสิเนหาเนี่ยอยู่ที่ไหนมาก ยางใยเยื่อใยสละไม่ได้เลยนะคะ ทรัพย์สินภายนอก มีแล้วไม่มี ก็หมดไปแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงได้ เพราะหมดไปไม่เห็นแต่สิ่งที่เคยเป็นเราแล้วก็ยังมีอยู่ ทั้งเห็นทั้งได้ยินทั้งได้กลิ่นทั้งลิ้มรสทั้งรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทั้งเย็นร้อนอ่อนแข็งตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เป็นเราด้วยความไม่รู้ใช่ไหมคะและความยึดมั่นอย่างใหญ่ ติดแน่นจะสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เห็นจริงๆค่ะว่าการฟังธรรมะเพื่ออบรมความเห็นถูก ถ้าไม่มีความเห็นถูกจริงๆนะคะไม่สามารถที่จะละคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเมื่อมีเราทุกอย่างก็เพื่อเรา หรือเพื่อคนอื่นถึงเพื่อคนอื่นก็คือเพื่อเรานั่นแหละที่เราพอใจที่จะให้เป็นเพื่อคนนั้นหรือเพื่อคนนี้เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นจริงๆนะคะพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามีความเข้าใจธรรมะและทุกคำเนี่ยค่ะจะเห็นในพระมหากรุณาคุณว่าถ้าไม่ทรงบำเพ็ญพระบารมีที่คนอื่นไม่สามารถจะบำเพ็ญได้ถึงอย่างนั้นก็จะไม่มีการตรัสรู้ความจริงที่กำลังเป็นจริงในขณะนี้ที่ยากที่จะรู้ได้ แต่ว่าเมื่อได้บำเพ็ญบารมีแล้วนะคะถึงความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประโยชน์ที่มากมายมหาศาลนอกจากผู้ที่ได้รับฟังพระธรรมโดยตรงจากพระโอษฐ์ก็ยังถึงในสมัยนี้ยุคนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้สะสมศรัทธาและก็เห็นประโยชน์ของปัญญายังมีโอกาสที่จะได้ฟังแต่ก็จะนานเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ฟังเลยไม่เข้าใจเลย เข้าใจทีละน้อย ก็ยังดีกว่าไม่เข้าใจเลย และก็ไม่ไปหวังที่จะเข้าใจมากๆโดยเหตุไม่สมควรแก่ผล